สวัสดีค่ะ วันนี้แอลอยู่ที่ MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์นะคะ วันนี้เรามากับตัว MG3 Hybrid นะคะ ชุดแต่งรอบคันมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตัวสเกิร์ตหน้ารอบคันนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้ตัดกับสีรถเลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับลูกค้าไฟหน้าเป็นตัว LED นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวในโคม มาด้านข้างจะเป็นในส่วนของล้อแม็ก 16 นิ้วนะคะ ซีรีส์ยาง 195 55 R16 นิ้วนะคะ กระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวในตัว มีกล้อง 360 องศา มือเปิดเป็นตัว Smart Keyless Entry พร้อมสเกิร์ตด้านข้างสีดำแบบนี้เลย มาในส่วนของด้านท้ายนะคะ จะเป็นตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ สีดำเงาเหมือนกัน ชุดแต่งตัวสเกิร์ตด้านท้ายจะเป็นลายนี้เลยนะคะ กล้อง 360 พร้อมเซ็นเซอร์ท้าย 3 จุด เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ ด้านในจะเป็นสี two-tone พวงมาลัยมี multifunction ที่พวงมาลัยแล้วนะคะ หน้าจอขนาด 16.2 นิ้วแล้วนะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ลูกค้า ดาวน์ 25%ดอกเบี้ย 1.89%นะคะ หรือลูกค้าอยากใช้เงินออกรถน้อยอยู่ที่ 19,900 บาท สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างหรือว่าโทรหาแอลได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ